สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับครูเอสอนทำ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนสร้างไฟล์ PDF จากไฟล์เอกสาร Microsoft Word เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เอกสารที่เราดาวน์โหลดมาจากโลกออนไลน์ ส่วนมากมักจะเป็นเอกสารที่เป็น PDF ไฟล์และก่อนที่จะมาเป็น PDF ไฟล์นั้น ส่วนมากก็จะมาจากโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ในคลิปนี้เราก็จะมาดูว่าวิธีการแปลงไฟล์จาก Microsoft Word ให้กลายไปเป็น PDF ไฟล์นั้น มีวิธีการทำอย่างไร เรามาดูวิธีที่หนึ่งกันเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือการ Save As เพื่อให้เปลี่ยนจากไฟล์ Microsoft Word ไปเป็นไฟล์ PDF วิธีการก็คือไปที่แท็บคำสั่งไฟล์ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Save As จากนั้นก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะนำไฟล์ข้อมูลตัวนี้ลงไปไว้ ตรงไฟล์ name นี้นะครับ เราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือไม่ก็แล้วแต่เรานะครับ ส่วนตรง Save as Type ตรงนี้คือประเด็นสำคัญก็คือเราจะต้องคลิกแล้วก็เลือกเป็น PDF จากนั้นถ้าเราต้องการให้ไฟล์ที่ได้มามีจำนวนหน้าเท่ากับจำนวนไฟล์ใน Microsoft Word จริง เราก็สามารถที่จะคลิก Save ได้เลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้ไฟล์ที่ได้มานั้นมีจำนวนหน้าตามที่เราต้องการ ให้เราคลิกไปที่ Option เมื่อเราคลิกไปที่ Option ตัวนี้แล้ว ตรงหัวข้อ Page Length เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าไฟล์ที่เราต้องการ จะให้มีหน้าอะไรออกมาบ้าง เพื่อที่จะแปลงไปเป็นไฟล์ PDF อย่างตอนนี้เราถูกให้เซตค่าเป็น all ก็คือทั้งหมด ถ้าไฟล์ต้นฉบับของเรามี สิบ หน้า ไฟล์ PDF เราก็จะมี สิบ หน้า Current Page ก็คือหน้าปัจจุบัน ณ ตำแหน่งที่เราวางเคอร์เซอร์เอาไว้ แล้วก็เพจตัวนี้นะครับ ก็คือฟอร์มจากหน้าอะไรไปถึงหน้าอะไรที่เราต้องการ เช่นจากหน้า สอง ไปถึงหน้า สาม แต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการหน้า หนึ่ง และหน้า สี่ เลยล่ะ เราจะเห็นว่าในออปชันตัวนี้ เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ อันนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการที่สองนะครับ วิธีการที่สองเราสามารถที่จะกำหนดในลักษณะนี้ได้ แต่อย่างตอนนี้จะขอใช้เป็นทั้งหมดก่อนละกันนะครับ ส่วนตรงคำสั่งที่เขียนว่า Open File After Publishing หมายความว่าหลังจากที่เราคลิกปุ่ม Save ลงไปแล้ว เราต้องการที่จะให้โปรแกรมเปิดหน้าเอกสารที่เป็น พี ดี เอฟ ขึ้นมาเลยหรือไม่ ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกนี้ออก หลังจากที่เซฟไปแล้วเขาก็จะไม่เปิด Microsoft อ่า พี ดี เอฟ ขึ้นมา เราจะต้องไปไปเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นั้นขึ้นมาเอง แต่ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกลงไป นั่นก็หมายความว่าหลังจากที่เราเซฟแล้ว เขาจะเปิดไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ขึ้นมาเพื่อให้เราดูได้เลย เดี๋ยวเราจะลองติ๊กเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นคลิกปุ่ม Save เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะเปิดไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ขึ้นมาให้เราเห็นเลย แล้วเราลองเลื่อนดูเอกสาร ในเอกสารนั้นก็จะเหมือนกับไฟล์ Microsoft Word ทุกประการ ซึ่งจากต้นฉบับจริงนี้จะมีเอกสารทั้งหมด ห้า หน้า ไฟล์ พี ดี เอฟ เราก็จะได้จำนวน ห้า หน้าด้วยกัน และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ในการที่จะแปลงไฟล์ Microsoft Word ให้กลายไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เดี๋ยวเราไปติดตามวิธีที่สองในการแปลงไฟล์ได้ในคลิปถัดไปนะครับ